เรามาดูกันว่าชุมพลโลหกิจมีอะไรกันบ้างไป ตอนนี้ผมอยู่ที่ชุมพลโลหกิจ 8888 ตึกใหญ่ขายเครื่องมือช่างหน้าสถานีรถไฟฟ้ารามอินทรากม.4 ร้านนี้บอกกันปากต่อปากว่าที่นี่คือสวรรค์ของสายช่างโดยแท้ ที่นี่มีเครื่องมือช่างทุกแบรนด์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่างไม้ช่างเหล็กช่างปูนนะครับมีทั้งให้เช่ามีขายนะครับผมแล้วก็มีศูนย์ซ่อมที่นี่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูทุกมุมเลยนะครับผมว่ามีแบรนด์อะไรบ้างครับผมไป เดินเข้ามาก็จะเจอบูธเครื่องมือช่างแบรนด์ต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับบรรยากาศในร้านเนี่ยดูอบอุ่นเป็นกันเองทั้งพนักงานรวมไปถึงเจ้าของร้านอย่างเฮียปอ พี่ปอนะครับผมซึ่งเป็นเจ้าของที่ชุมพลโลหกิจ 888 นะครับผมก็จะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
standby อยู่ที่ร้านนี้เป็นประจำ
<laughs> ใช่ครับ
เตรียม บริการลูกค้าใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตพี่ปอเดินดูร้านทั่วๆว่ามีอะไรบ้างนะครับผมให้
ครับ ได้ครับ ครับ
FC ดูโอเคครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตครับผม
ได้ ครับครับครับขอบคุณครับ
ครับผมไป บูธใหญ่สุดก็ต้องมากีต้าเลยนะครับที่นี่มีครบทุกตัวที่มากีต้ามีให้ทดลองจับให้ทดลองใช้ดูนะครับแบรนด์มากีต้านะครับเป็นแบรนด์ที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับตั้งแต่รุ่นพ่อนะครับผมที่นี่ก็ขายมากีต้ามาตั้งแต่รุ่นพ่อเช่นกันนะครับผมตัวนี้นะครับผมเครื่องมือของมากีต้าทุกตัวที่ออกมาใหม่ๆนะครับผมที่นี่จะมีก่อนเข้าเสมอครับผมเป็นศูนย์เครื่องมือช่างที่ใหญ่มาก นี่ครับผมราคาเซลล์นะครับผมลดราคาใครที่อยากได้ของถูกนะครับมาดูที่นี่ได้นะครับผมก็จะมีมุมที่ว่าลดราคาของมากีต้าอยู่นะครับผมตัวนี้จะเป็นในส่วนของบูธพัมคินนะครับผมซึ่งเป็น corner ใหญ่เลยนะครับผมของทุกชิ้นของพัมคินก็จะมีอยู่ที่นี่ทั้งหมดนะครับผมนะฮะเต็มไปหมดเลย เข้ามาเนี่ยแบบ สีส้มแป๊ดเลย <laughs> คือคุณมาเนี่ยคุณจะเอายี่ห้ออะไรคุณเดินเข้าไปได้เลยปั๊บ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  ถ้าหาอะไรไม่เจออยากได้อะไรก็ถามพี่ปอก็ได้อย่างที่บอกเขา standby อยู่ตรงนี้แล้วก็ มีพนักงานดูแลตลอดนะครับผมรับรองได้มาที่นี่ได้เสียตังค์แน่นอนแล้วก็ราคาดีด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องมือช่างพูม่านะครับผมก็มีเครื่องมืออยู่ เยอะแยะเลยนะครับผมเนี่ย มีทุกตัวเลยอันนี้ก็จะเป็นแบรนด์คูฟิกนะครับผมน้องใหม่ที่ค่อนข้างมาแรงนะเครื่องมือเขาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับคูฟิก เครื่องมือช่างของบอสนะครับผมก็มีอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็มีเยอะแยะเลยมีทุกรุ่นอีกเหมือนกัน นะ สำหรับแบรนด์บอสก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่ชุมพลโลหกิจ 8888 จัดเต็มคาราเบลมีครบทุกตัวเช่นกันอยากเล่นตัวไหนอยากจับตัวไหนลองดูได้เลยนะครับมาที่นี่เดี๋ยวเฮียปอจัดให้ อันนี้เป็นในส่วนของ Work Pro นะครับผมแล้วก็ สินค้าเบตเตอร์เลตหรือว่าพวกสินค้าสิ้นเปลืองต่างๆนะครับผมเนี่ย Work Pro ก็มีอยู่เยอะนะเชลเขา แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะครับผมของสกิล ที่จริงอ่ะสกิลมีตั้งบูธอยู่ด้านหน้าร้านเป็นประจำอยู่แล้วนะครับผมส่วนตรงนี้ก็จะอยู่ด้านในนะครับถ้าใครอยากได้สกิลก็มาดูที่ชุมพลโลหกิจ 8888 ได้โอ้ที่นี่ยังมีของเฟสทูด้วยนะครับผม เนี่ย นี่ไง ผมอยากได้ตัวนี้มากเลย 25,500 บาท <laughs> เป็นไง ตัวนี้เนี่ยสุดยอดนะ ตู้เชื่อมก็มีนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกเวลโปซิสโนนะ แล้วก็อุปกรณ์เกี่ยวกับงานเชื่อมนะครับ สายเหลืองนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับผมที่ถ้ามาที่เนี่ยคือจบเลยเหลืองเหลืองอ๋อยเลยเนี่ย นะครับผมมีทุกตัว มีเครื่องมือช่างแบบทุกแบรนด์นะครับผมแล้วก็มีให้เลือก ทุกรุ่นทุกยี่ห้อใหม่ๆเนี่ยจะมาที่นี่ก่อนนะครับผมใครที่ซื้อเครื่องมือที่นี่ไม่ต้องห่วงนะครับผมว่าจะโดนเทนะครับเพราะว่าที่นี่มีศูนย์ซ่อมที่เป็นมาตรฐาน แล้วก็จะมีช่างผู้ชำนาญการจากแต่ละแบรนด์นะครับผมประจำอยู่ที่นี่นะครับผม
ที่นี่นะครับนอกจากบริการก่อนขายขณะขายจะดีแล้วนะครับ บริการหลังการขายเนี่ยก็ไม่แพ้ที่ไหนด้วย ที่นี่มีระบบบริหารจัดการอย่างดีมีศูนย์ซ่อมแล้วก็อะไหล่เครื่องมือแท้ 100%กว่าหมื่นชิ้นพร้อมดูแลเครื่องมือช่างทุกตัวแน่นอนครับ
อันนี้เป็นรูปเฮียปอสมัยหนุ่มๆหล่อนะ
สุดยอดครับ
ใหญ่ไหม
ใหญ่นะ แล้วเครื่องมือก็เยอะแต่มีอะไรอีก
เออ
ยังไม่พอรับซ่อมอีกนะฮะ
วันนี้ จะเอาอะไรไป
วันนี้เหรอ ใจอยากได้เครื่องปั่นเลยนะ เครื่องปั่นไฟอะเครื่องปั่นไฟ
เครื่องปั่นไฟราคาถูกนะ
เออลูกมิตร ฮะ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ถูกนะที่นี่เฮียปออยู่ราคาพิเศษไป
มา ใช่ใช่เมื่อกี้เห็นเฮียเดินอยู่ยังไม่ได้ถาม
<laughs> ราคาพิเศษราคาพิเศษ
พิเศษพิเศษเลย
เท่าที่ผมเดินดูเนี่ยที่นี่ราคาไม่แพงและที่สำคัญมีใบรับประกันเครื่องมือทุกชิ้นของแท้แน่นอน 100%และนอกจากจะมีเครื่องมือขายแล้วเนี่ยสำหรับใครที่ต้องการใช้เป็นครั้งคราวนะครับ ที่นี่ก็จะมีเครื่องมือให้เช่าด้วย
ตรงนี้จะเป็นอาณาจักรเช่านะครับผมเครื่องมือเช่านะครับ เวลาใครที่แบบอาจจะไม่ได้แบบ ใช้งานประจำนะครับ ผมใช้งานแบบครั้งคราวก็มาเช่าได้นะนี่ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องมืองานหนักนะครับผมที่แบบว่า งานก่อสร้างเป็นหลัก เครื่องตบดินนะครับผมเครื่องดัดเหล็กนะครับ เวลาที่เราไปรับเหมาอ่ะบางทีมันแบบอาจจะไม่ได้ใช้งานหนัก ใช้งานแค่ครั้งเดียวนะเราจะมาซื้อเครื่อง 4-5 หมื่นก็อาจจะไม่ใช่นะก็มาเช่าได้ที่นี่มีเช่าหมดเลยเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์โอปอนะครับผมช่างเขาจะรู้จักกันดีเลยเครื่องตบดินแบรนด์นี้ ส่วนด้านหลังร้านนะครับผมก็จะเป็นโกดังให้เช่าเก็บสินค้าอะไรประมาณนี้นะครับ ที่เก็บของของเก่าของอะไรต่างๆ ที่ชุมพลเนี่ยดำเนินธุรกิจมาตั้งแต่รุ่นพ่อ แถบนี้ก็คือของชุมพลทั้งหมดครับ ใครอยากได้รถปูนรถโฟล์คลิฟต์รถอะไรนะครับผมไปใช้งานนะครับผมก็มาเช่าได้นั่งลงนั่งร้านนะครับ แบบเหล็กนะครับผมมีหมดเลย อันนี้เป็นตึกแรกดั้งเดิมของชุมพลเลยครับผมตึกแรกที่เขาทำธุรกิจ กำเนิดขึ้นมาก็คือตึกนี้เลยครับ
นอกจากโชว์รูมขายเครื่องมือและอาณาจักรเช่าขนาดใหญ่ที่นี่ยังมีบริการรับซ่อมเครื่องมือช่างทุกชนิดโดยช่างผู้ชำนาญงาน มาที่นี่เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าที่นี่เขาบริการดีดีจริง ๆ และใครที่ดูคลิปนี้นะครับแล้วอยากจะเจอเฮียปอ ก็มาหาเฮียปอได้ที่ชุมพลโลหกิจ 8888 นะครับพิกัดอยู่ที่ข้างศูนย์โตโยต้าหน้าสถานีรถไฟฟ้ารามอินทรากม.4 นะครับบอกเฮียปอว่าช่างโจ๊กแนะนำมานะครับเดี๋ยวเฮียปอเขาจะจัดของแถมสุดพิเศษให้อย่าลืมนะครับอยากได้เครื่องมือตัวไหนนะครับให้นึกถึงชุมพลโลหกิจตัวจริงเรื่องเครื่องมือช่างครับ